เอา ยุย เป้า เอา ตายละ เอา อุ้ยอุ้ยอย่ามูครับสะเด็นใส่รถผม เอา อุ้ย เอาไม่ใช่ธรรมดาครับ ครับลำพูนฝนตกแล้วเนอะ ติดแล้วแผ่นดินไหวครับ ติดนี้พายุเข้าครับโอ้โห สถานการณ์แบบเรียลไทม์ครับผมณจังหวัดลำพูนฝนตกแล้วครับเนอะ โอ้โหพายุมาน้องฝนจัดเต็มเลยครับวันนี้ ดูบรรยากาศครับ โอ้ปอมหันหนตางอ่ะ สุดยอด เย็นชุ่มฉ่ำครับผม วันนี้วันหวยออกครับ โอ้ หวยออก ฝนพายุเข้าครับ ฝนตกมาแล้วครับ โอ้วันพรุ่งสีท่าจะสดชื่นขนาดครับ อ่าฝนตกพายุมาครับภาคเหนือครับจังหวัดลำพูนครับ นี่จะได้ไล่ฝุ่นควันไปสักที หลังจากที่ อ่าร้อนแล้วก็แล้งมานานครับแล้วก็คนสูดฝุ่นควัน พี เอ็ม ครับ อ่าวันนี้น้องฝนมาเยือนแล้ว น้องฝนมาไล่น้อง พี เอ็ม โอ้บรรยากาศนี่ อ่าดีใจครับฝนตกแล้วครับ ตกหมอกพอให้พอดีเนอะ <laughs> วันนี้ตกวันค่ำคืนพุ่งนะเดี๋ยวน้ำจะท่วมมะ เออติดแล้วกับแผ่นดินไหว เออทีนี้พายุเข้าครับฝนตกครับ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ อ่า รายงานสดครับจาก สถานี ลำพูนครับ <laughs> อ่าช่วงเวลาห้าโมงกว่าๆครับผม ช่วงเวลาหลังเลิกงานครับ นี่ครับ ฝนตกมาชุ่มฉ่ำเลยครับผม โอ้โห อันนี้ก็เป็นสี่แยกปาห้าครับ อ่าทางเข้าสู่ตัวเมืองลำพูน โอ้โหฝนตกหนักขนาดครับ พอผ่านหัวตางเนี่ย โอ้ ยอดยอด หลังจากที่ แรงกันมานานครับ แล้วก็ พี เอ็ม ครับ อ่าวันนี้พายุฝนมาแล้วครับ ไล่ พี เอ็ม ไปสักทีเนาะเออ อ่าโอ้โห ตกตั้งแต่ห้าโมงครับเนี่ย บรรยากาศครับบรรยากาศ ฝนตกมาแล้วครับ เย็นชุ่มฉ่ำครับ โอ้มีเกษตรใบไม้เสกกิ้งเต็มเลยครับ เอาฝนจัดเต็มครับวันนี้ครับ วันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดครับ วันหวยออกครับ ใครถูกหวยพ่องครับยกมือ <laughs> เออ ถือว่าถูกหวยสำหรับ คนทางภาคเหนือครับตอนบนครับ จังหวัดลำพูนครับตอนนี้ฝนตกหนักเลยครับผม ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ มาดูบรรยากาศครับ ฝนมาแล้ว ภาคไหนโซนไหนฝนตกบ้างครับ โอ้โห โอ้ เขาเลือกเหมือนกันเนอะ เออ เดินทางแบบระมัดระวังปลอดภัยกันครับ ตอนนี้พายุฝนเข้ามาแล้วสำหรับภาคเหนือครับจังหวัดลำพูนครับ ตกสักที นี่ครับในเขตตำบลเหมืองจี้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ ฝนกระหน่ำ โอ้ตกหมอกพอให้พอดีเนอะน้องฝน <laughs> อืมถ้าตกมาวันค่ำคืนพรุ่งนี้เดี๋ยวจะน้ำท่วมนะเมาะ <laughs> หมอกพอให้พอดีเนอะ โอ้ดีใจครับฝนตกแล้วครับ เออเย็นเย็นเย็นชุ่มฉ่ำ ครับ อ่าพื้นที่ไหนฝนตกกันบ้างครับ สำหรับวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดครับ ติดแล้ววันที่สิบแปดมีนาสองห้าหกแปดก็มีเหตุการณ์ ช็อกโลกครับเหตุการณ์แผ่นดินไหว ทางเมียนมาครับสั่นสะเทือนถึงภาคเหนือและก็ภาคกลางครับ สำหรับวันนี้ พายุฝนเข้ามาครับในโซนภาคเหนือครับ ช่วงเวลาประมาณห้าโมงปลายครับ ห้าโมงกว่าๆครับ เย็นชุ่มฉ่ำกันเลย ฝนหยุดตกแล้วนะครับบรรยากาศ ความเขียวความสดชื่น บรรยากาศแบบฟินๆของภาคเหนือก็จะกลับคืนมาแล้วครับ หลังจากที่ทน สูดฝุ่นควัน พี เอ็ม ครับ กันมาเป็นเดือนละ อันนี้น้องฝนมาไล่ฝุ่นควันแล้วครับ โอ้ สดชื่นครับสดชื่น โอ้เริ่มจะ ซาซาลงมาหน่อยแล้วครับ เบาลงมาหน่อยละ แน่ใจว่าทางโซนเหนือตอนบนครับ เชียงใหม่เชียงราย ฝนตกครับ เอฟ ซี ครับที่อยู่โซนภาคเหนือครับ ทักทายกันมาได้นะครับ คอมเมนต์กันมาได้ครับ ฝนตกแล้วครับ หลังจากที่เจอเหตุการณ์แผ่นดินไหว ตระหนกแตกตื่นกันครับ วันนี้พายุฝนเข้าให้เย็นชุ่มฉ่ำครับผม โอ้โห วันโขกนี่งานเข้า เทศบาลเนี่ยครับ <laughs> ต้องไปเกี่ยวเศษใบไม้เศษขี้เหงื่อครับ โอ้ดีใจจังฝนตกแล้ว ครับ อันนี้ก็เข้าเขตตำบลบ้านแป้นแล้วครับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ มุ่งหน้าเข้าสู่ จังหวัดลำพูน ในบรรยากาศฝนพรำณวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดครับ วันหวยออกสำหรับภาคเหนือครับ ฝนตกแล้วครับ ก่อนหน้านี้ครับอีสานก็ชุ่มฉ่ำกันมาแล้วครับ อ่าวันนี้เต็มนี้ครับ น้องฝนมาเยือนภาคเหนือพ่องแล้วครับ มาแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลย โอ้ เดี๋ยวดูบรรยากาศครับผม เขตตำบลบ้านแป้นครับ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ทางหน้านี่ก็เป็นกาดนะครับ โอ้ ปีนี้ซาซาลงมาป้องแล้วครับเดี๋ยวนี้เริ่มตกหนักขึ้นมาแล้วครับ โอ้ ตกหมอกก็ให้พอดีเนอะน้องฝนพอดีตกหนักเกินเนอะ <laughs> ชุ่มจามชุ่มจาม แหมเบิร์ดถ้าฝนย่างครับสีท่าจะรับม่วนขนาดครับ โอ้ โอ้ตอนนี้ก็ โอ้โหถือว่าตกหนักครับ พายุนะครับเนี่ย เอาความหันตางครับเนี่ย ขับอย่างระมัดระวังครับค่อยๆไป เอา ประมาณอย่างครับเนี่ย ตกหนักขนาดเนอะ เอา อุ้ย เอา เอา ตายละ เอา อุ้ยอุ้ยอย่ามูครับสะเด็นใส่รถผม เอา อุ้ย เอาใช่ธรรมดาครับ เอา อุ้ย เอา อุ้ย เอาไปต่อไปได้แล้วครับ เอา โอ้ย เอา โอ้โหนี่มันใช่เล่นๆเลยนะครับ ติดแล้วแผ่นดินไหวครับ ติดในพายุเข้าเมาะ เอาน้องฝน เอา โอ้ปีนี้เป็นปีที่หนักหน่วงขนาดเลยครับ เอา โอ้ โอ้บอเตอร์น้องฝน ย่างได้ละ เออเอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ ขวัญเอ้ยขวัญมา ที่ลมพายุ โอ้ย ไม่แน่ใจว่า มีเศษกิ่งไม้อย่างเสด็จใส่รถเลยครับ เอา ที่ตำบลบ้านแป้นครับอำเภอเมืองลำพูนครับตอนนี้ย่างแล้วครับ เข้าเขตอำเภอเมืองแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวต้องขออนุญาตหยุดคลิปก่อนครับผม